ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสอง และคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ติดตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูนศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นายณรงค์เชื้อบุญช่วย ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสอง และคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อติดตามตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ ด้านการเกษตร สร้างมูลค่าการจัดการที่ดินทำกินให้กับชุมชน การพัฒนาชุมชนเมืองพร้อมตรวจราชการที่ได้รับมอบหมายติดตามมาตรการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า และการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีนายธัญวัฒน์ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคเอกชนและประชาชน ร่วมประชุมในภาคเช้าโดยคณะผู้ตรวจได้ให้คำแนะนำในการสร้างภาพลักษณ์เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าทางการเกษตร ซึ่งเป็นจุดเด่นในการสร้างการตลาดให้สินค้าเป็นที่รู้จัก และมีช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น หลังการประชุมภาคบ่าย คณะผู้ตรวจราชการเขตตรวจราชการที่ สิบสอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ก็ลงพื้นที่ติดตามงานโครงการในพื้นที่จำนวน สาม แห่ง ซึ่งได้แก่การติดตามโครงการจัดการที่ดินทำกินให้ชุมชน ที่พื้นที่ป่าโคกหินลาดตำบลโคกกอ ติดตามการสร้างมูลค่าทางการเกษตร ที่โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ สหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกกอจำกัด และติดตามการพัฒนาที่อยู่อาศัยผู้ที่มีรายได้น้อย ที่พื้นที่โครงการอาคารเช่าสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย เพื่อรับฟังปัญหาและความเห็นจากส่วนราชการ ผู้ดำเนินโครงการ และประชาชนผู้ใช้ประโยชน์ เพื่อนำกลับไปพิจารณาช่วยเหลือประชาชนจังหวัดมหาสารคามต่อไป